วันนี้วันที่ ยี่สิบ เมษายนนะคะ เอ่อ น้องสาวกับ แฟนเขาออกไป ไปหาหมอค่ะ ก็เลยเฝ้าบ้าน ออกมานั่งเล่น หลังบ้านนะคะ ไม่ได้ออกมานานแล้วเหมือนกัน หลังจากที่มีงาน นี่ให้ดู ดูอากาศ อากาศดีค่ะวันนี้ ไม่หนาวไม่ร้อน ด้านหลังเป็นภูเขา สนามกอล์ฟ คืออยากจะเล่าว่า <laughs> มาอเมริกาเที่ยวนี้ตั้งใจว่าจะมาอยู่นาน แล้วก็อยากจะเที่ยว ให้ เอ่อ ไปหลายๆแห่งนะคะ ที่อยากไป ที่อยากไปก็คืออยากไปที่บอสตันไปดูห้องสมุด อยากไปซานฟรานซิสโกไปดูสะพานโกลเด้นเกต คือ วางแผนจะไปแล้วอะค่ะ แต่ไม่ได้ไปแล้วเพราะว่า มีคนเขาทักหลายคนว่าตอนนี้อย่าเพิ่งไปเที่ยวเลย เพราะว่ามัน โรคมันระบาดเยอะมาก แล้วก็ถ้าเราไปแล้วเรา เรากลับมาแล้วเราไปติดโรคติดเชื้อมาเนี่ย มันก็จะทำให้คนที่นี่เขาเดือดร้อนนะคะ ลำบาก เราก็เออคิดดูว่าเออก็จริงๆของเขาอะ ถ้าเราไปแล้วเราอาจจะ ไม่รู้ เราอาจจะไม่มี เราอาจจะไม่มีอาการเจ็บป่วยมากจากโควิด อ่า ที่ ที่ระบาดอยู่ในขณะนี้นะคะ เพราะว่าอาการมันไม่รุนแรงแต่ติดง่าย แต่คนที่อยู่กับเราที่เนี่ย เขา เขาก็ต้องกังวลว่า อ้าว เรามีเชื้อมาหรือเปล่า เรากลับเข้ามาในบ้านน่ะ กลับเข้ามาในบ้านแล้วเรา แล้วเรา โอเค เราไม่เป็นไรอะค่ะ แต่ว่าคนที่อยู่ในบ้านซึ่งอายุมากกว่าเราเนี่ย เอ่อ เช่นแฟนน้องสาวเนี่ย เขาอายุมากกว่า เขาก็จะ รับเชื้อเราไปได้ง่าย เพราะอยู่บ้านเดียวกันใช่ไหมคะ ก็เลยยกเลิกหมดเลย ไม่ได้ไปไหนเลย ตอนนี้พอยกเลิกแล้วนะคะ ก็คือจะเล่าให้ฟังว่า พอยกเลิกแล้วไม่ไปแล้วเนี่ย ตัวเองก็คงจะ เดินทางกลับไทยอะค่ะ จะกลับไทยก็คงจะเป็นเดือนพฤษภา แต่ก่อนจะกลับนี่ก็คิดว่าจะไป ฉีดวัคซีนเข็มที่สี่ที่นี่ก่อนนะคะ เพราะมันครบสี่เดือนพอดี อ่า นับตั้งแต่มานะคะ ก็เดี๋ยวให้น้องสาวพาไปฉีด เราจะรีวิวให้ดูนะคะ ถ้ามีโอกาส walk in เข้าไปฉีดตาม ตามสถานที่เขาให้ฉีดนะคะ ก็เสียดายมากเลย มาเที่ยวนี้ความจริง สะดวกมากเลยที่จะต้องเดินทางไปเที่ยวแต่ติดที่ การแพร่ระบาดของของโรคเนี่ยเราไม่ทราบว่ามันจะกลายพันธุ์ไปมากกว่านี้หรือเปล่าใช่ไหมคะติด ติดตอนนี้คือโอโอไมครอนนี่คือไม่ไม่เท่าไหร่คือรักษาหายได้ถ้าคนที่ร่างกายแข็งแรง แต่ถ้าไปเกิดไป ไปที่ไกลๆแล้วไปเจอเชื้อกลายพันธุ์เนี่ยแล้วเราเอารับเข้ามาเนี่ยมันมันก็ไม่ดีสำหรับคนที่อยู่ที่นี่นะคะก็เลยจะคุยให้ฟังว่า ว่าคงคงไม่ได้เที่ยวแล้วไม่ได้ไปเที่ยวแล้วก็เสียดายเหมือนกันนะคะ ก็คงไปอยู่บริเวณแถวๆนี้ แถวๆในซิมิเวเล่นี่อาจจะเดินเล่นบ้างแล้วก็ไปเที่ยว ใกล้ๆอาจจะไป beach นะคะอาจจะได้ไป beach แล้วก็ ไปทานอาหารไปทานอาหารอย่างวันนี้เนี่ยเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยน้องสาวเขาจะมารับ น้องสาวเขาจะไปรับหลานสาวแล้วก็จะไปทานอาหารเย็นกันที่ร้านอาหารนะคะวันนี้เขาก็บอกให้คอย เดี๋ยวเขาไปหาหมอเสร็จแล้วเขาจะกลับมารับแล้วก็อากิไปด้วยวันนี้จะได้เจออากิแล้วค่ะ มาที่นี่ ทางโน้นก็ไม่สบายทางนี้ก็ไม่สบายก็ไม่ได้เจอหลานสักทีหนึ่งนะคะ แต่พอบอกว่าจะกลับนี่ก็คือเขาก็ต้องรีบแล้วล่ะรีบให้เราได้เจอหลานแล้วล่ะเพราะเราบอกว่าเราข้ามน้ำข้ามทะเลมาแล้วอยากจะมาอยู่กับหลานนะ แต่พอดีหลานก็ไม่สบายหลานไม่สบายหายเราก็มาไม่สบายอีกอะไรเงี้ยมันไม่ตรงกันคิดว่าวันนี้คงจะได้เจอหลานถ้าได้เจอหลานก็คงจะ ก็คงจะได้ทำวิดีโอให้ดูนะคะสำหรับคนที่เมืองไทย พี่ๆเพื่อนๆจะกลับแล้ว พี่ชายฝากซื้อหัวเข็มขัดก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ไปซื้อหรือเปล่านะคะพี่ชายคนที่สี่ เขาบอกว่าตอนแรกเขาจะให้เราซื้อเลแบนกับหัวเข็มขัดเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะมีเวลาไปซื้อให้เขาไหม โอกาสที่จะมาอีกก็คงจะยากแล้วล่ะค่ะเพราะว่า มันก็ โรคมันก็ไม่ไปไม่จางหายไปสักทีหนึ่ง แล้วเราก็เป็นห่วง คนที่อยู่ที่เมืองไทยด้วยเขาก็เป็นห่วงเราด้วยนะคะก็เดี๋ยว ก็คงจะกลับแล้ว อันนี้พาเดินดูรอบๆบ้านครั้งนึง นี่เป็นหลังบ้าน ก็ดีใจนิดนึงคือตอนนี้ได้มาทำบุญสงกรานต์ที่นี่อะค่ะที่น้องสาวเขา น้องสาวเขาจัดงานทำบุญเลี้ยงพระก็ได้ทำบุญกับเขา ด้วย ที่บ้าน นี่ต้นไม้ ที่บ้านน้อง ที่นี่น่าอยู่มากอะค่ะเงียบสงบแล้วก็ อากาศดี นี่เป็นสนามกอล์ฟ มีคนมาตีกอล์ฟกัน ทำยังไงได้นะคะ อยากไปแต่ว่ามีหลายคนเขาห้ามไว้เราไม่เชื่อเขาเนี่ย ถ้าเราเกิดเป็นอะไรไปเขาก็จะว่าเราอีกว่านี่ไม่บอกแล้วไม่เชื่อ ว่าอย่าให้ไปไปแล้วกลับมาไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตามใจคนที่เขาบอกที่นี่ดีกว่าเพราะเขารู้ดี เขาก็บอก ระยะนี้ไม่มีใครเที่ยวไกลๆหรอกเขาก็จะเที่ยวแค่บริเวณใกล้ๆ เท่านั้นแหละ อยากไปไหนใกล้ๆก็ขับรถแค่ชั่วโมงนึงอะไรเงี้ยแล้วก็กลับ อยากไปทานอาหารไปบีชอะไรนะคะ ก็มีที่ไปอยู่นะคะใกล้ๆ แต่ยังไม่ทราบว่าจะได้ไปหรือเปล่า ถ้าได้ไปเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ โอเค ก็คุยให้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าได้มีอะไรใหม่ๆ ก็จะคุยให้ฟังอีก โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ